อยากรู้ ดูโอดูโอดูโอ
Keep friends close and enemies guessing.
ถูกแทง
Ready for trouble?
อืมเชื่อไหมไหวที่หาย
เต้ยเข้ามายังเนี่ย
อ่า
อ๋อนึกว่ายัง
I like
เป็นซินเวีย <coughs> เป็นซินเวอร์ ซินเวอร์กับลูลู ที่ฝั่งนั้นไม่มี support เฮ้ยเฮ้ย อย่าบวกเฮ้ย ยืน มองหน้ากัน
Back. Never play fair.
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
Intriguing. Only fools hesitate.
ตัวเดียวที่ไหนนะ
I've made my choice. Why? Because I can.
โอ้ยเชี่ยมีแรงนี้ไม่บอก
มันมาอีกแล้ววันนั้น
เหรอ
Intriguing.
อ่ะพอคุณพูดปั๊บหายเลย
ของกูมั้ง
ไม่เป็นไรมันนานๆจะมาที
Never play fair.
ผมไม่ได้นั่งจีจ๊ะนะ
เล่นอยู่จะปรับตอนนี้ก็อะไรอยู่
ไม่รู้เป็นโรคอะไร แค่เขียนคีย์บอร์ดยังจี้จ๊ะใส่แล้วก็
Made my
อะไร อะไร
Keep friends
บายบาย ไม่ที่พิมพ์มาลองอ่านที่พิมพ์เนี่ยผมอ่านนะผมไม่ใช่ว่าไม่อ่าน
เห็นเลยอ่านแล้วมันแบบมันแถอะมัน
มันขัดกับเรื่องในเกมมากเลย
เออ
การทำอย่างเงี้ยเขาเรียกหนีปัญหา เอ้ยใครเป็นแล้ววะ
โดนกัดโดนกัดโดนกด spacebar
คุณเครียดขนาดนั้นเลยตกใจหมด
โอ้โห
มันกดไม่ทันไงมันต้องกดเร่งๆแหม
ให้จอยเล่นเนอะ
ตกใจเลย
ฟาดจอยได้ แจ็คนี่ถ้าจะอ่อนหน้าดูเลย
เย็ดเค
ถือวาดแล้วทำไมไม่ออกอ่ะ
ทำไมตอนคุยแม่งไม่เล่นดีอย่างตอนเล่นวะ ไอ้เชี่ยมาถึงตำแหน่งไม่บอก โอ้คู่ล่างผมตอนนี้คอกมอไป50อ่ะ
โดนหรือฆ่า
ค่าดิครับ ผมมอไฟซับ
เกมไหมเนี่ย
ไม่ก็คือมันปล่อยหลุดอะปล่อยหลุดเยอะมากอะ แม่งปล่อยอามูมูหลุดปล่อยมอไฟผมต้องดึงมอไฟมาก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเอามอไฟไปจะยุ่ง
แต่ชนะก็ได้นะเลือกตัวไปอย่างเงี้ย
ได้เนอะ
ไกลไปไกลไป ผมดัน ผมไม่ดันนะมุดเลย
ตอนนี้แต่ตอนนี้ตรงกลางโดนไดอาน่ากดทั้งหนับอะทีเอฟโดนกดอะ
จะเหลือเหรอเป็นผม
จะเหลือดิจะเหลือละเขาหยิบไดอาน่ามาแม่งหยิบทีเอฟมาสวนอะคิดดู
เลเวล3ก็ตายแล้ว
นี่สแลมดัง
Let the bloodshed begin.
เอาตัวเหี้ยนี่ออกไปอีก ต้นจอบบอกแล้วนะไปเล่นด้วย
จับไป น่าจะใกล้แหละ20มันคงยอม
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
คอกม50ซินเฉาจังเกิล30เนี่ย บันเทิง
แขนจะตาย ได้อาคาริน่าด้วย ตัวมันบางไงวะ
โอ้โห มึงเรียกมาเพียบเลยนะ
I've made my choice.
Only fools hesitate.
อาลีออกดาบอ่ะ
Next time.
นี่
No going back.
อืม
อาลีมึงถอดใจแน่
Never play fair.
เออ
Ready for trouble?
อย่างแก
Why? Because I can.
เสียงมันดังอย่างนี้วะ
มันบอกเลย
ซอมบี้ตก
ถ้าไม่ได้ธงนี่วิ่งไม่ทันนะ
ป้อม
ลัน
ป้อมมาดิ
I've made my choice.
บนหาย
ตัวเฮี้ยนี่อีกแล้ว
ล่างกันนะ
Ready for trouble?
An enemy has been slain.
Keep friends close.
มีทีมลงไปนะ
Enemies.
Double kill.
สัส
No going back.
Only fools hesitate.
โอ้เชี่ยตกใจ
I like it.
เอ้ย
ตีบ้านอ่ะ หลุดเหรอ
ทำอะไรของมันวะหลุดเหรอ
Because I can.
หลุดแง้ม
โอ้หลุดได้เหี้ยมากมันหลุดตรงนี้ด้วยนะ
นั่นไง
โอ้ แม่เจ้า อ้าวลูลู คือ
I've made my choice.
เยี่ยมมากหลุด เยี่ยมมาก
<laughs> ลิชิตไม่เตือนไม่โดน
เกือบ
ตอนสั้นนะ
12 นาทีผมได้บ้านสามบ้านแล้ว <laughs>
นะเขาพลิกหลอก เอ้ยบูไหมเนี่ย
มัน
อืมฮึฮึ
คือเข้ามาในเกมมันบอกผมเล่นไม่เป็นทุกคนเลยนะ
เอาแล้ว
To the point.
แต่คือพอรวมกันเล่นแล้วพอมันออกมาดีไงวะ
ฟึบ เอาเลยลอยล่างเลยลอยล่างเลยกันกลาง
กลางๆให้หน่อย
ร่างแตกไปแล้ว
Interesting.
อ่านมาเร็วอ่านมา
No going back.
ลีซิน
Keep friends close and enemies distant. Never.
กดไลค์ กลับมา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  โอ้คารีเล่นไม่เป็น ดูการเดินกันเลย
I
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ไม่มีเยอะจริงวะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
อืมแม่งแฟด
เอาผีมัน
Only fools.
เอา
<laughs> อุได
มังกรมามังกร
อุไดวิ่งมาจะแก๊งเข้าหลังผมวิ่งใส่แม่งเปิดโล่เปิดหนีวิ่งหนีเลย
มังกรไม่เอามังกรไม่เอามังกรไม่เอา
อะไรเนี่ย
Why? Because I can.
ทำไมมังกรมันตีกู เครียดอะไรนักหนาเนี่ย
ใครใครกดแล้ววะ ใครกดแล้ววะ
มันไม่กด spacebar แหม
ใครกดแล้ววะตกใจเลย
โหมีเยอะชิบหายเลย
เราจะกลับซะหน่อย จะโชว์เสียน จะโชว์เสียนมีสินจะโชว์เสียน จะโชว์เสียน ไอ้โคตรจะมั่วจังหวะเลย
เฮ้
โชว์เสียนจะโชว์เสียน
ย ว่าจะเข้าคงไม่เข้ามา
ผ่านการศึกษามาน้อยไปนิดนึง ยื้อทำไมวะ ไม่ถึงใครเนี่ยยื้อเลย
แจ็คแจ็คแจ็ค
อ๋อ
นั่นแหละ
เลือกบนต่อ
ไปกินเลย
ใส่เสียบหลังเลยเสียบหลังเลย
โอเค
ไหวไหม ว่าไหวไหม
ได้ได้ได้
ล็อกไปล็อกไปล็อกไป
ไม่ถึง ไม่ถึงเหี้ย
อัดไม้ตูด
โหชิบหายเสือกเหลือ4-5อีก
ตอนนี้
ฮอกมอลหลุด
เดี๋ยวไม่ทันละไปด้วยแล้วกันนะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเก็บเลือดเถอะ เถื่อนเกิน มึงโดนมา มึงโดนมา
เออฮอกมอลมึงดีเหอะนะ เกมได้เปรียบขนาดนี้ เฮียมันหลุดขี้เขินได้ตอนนี้วะ โอ้ โห อยากร้องไห้
ขังแล้วเปล่าโอ้ย
มันหน้าป้อมไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าขังอยู่
ดูแจ็คด้วย ร้อย
Only fools hesitate.
ไปด้วย
ไปด้วย เป็นล่างเดียว
ซื้อของอ่ะ
เดินตะเวนละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โดนแล้วแม็ก
Ally has been slain.
อื้อหือ
ไม่รู้จะช่วยยังไง
I've made my choice.
เย็นอย่าเพิ่งน้องขี้ก่อน
Keep friends close and
ลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
My
ตัดหลังแล้วตัดหลังเลยตัดหลังแล้วตัดหลังแล้ว
Killing spree.
สองตัวนั้นมึงซวยดิ
An ally has been slain. Double kill.
Why? Because I
นู่น อืมแม่งแฟด ฟิง
โดน
เอาล่างเลยล่างเลย
เปลืองแฟตชิบหาย
โอ้ยเฮียมีเนียนช้า ล่างเลยล่างเลย
Ready for trouble? Only fools
Your team has destroyed a turret.
To the point.
ไปไปบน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 
เฮียแล้ว
เอาอีกเอาอีกไอ้หาเนี่ย
ตาย นะ
Ally has been slain.
เนี่ยซับต้องโทษ
I can't wait.
อยากตายแล้วสิลูลู แจ็คอีกปล่อยมันเถอะปล่อยมัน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 
An enemy has been slain.
Ready for trouble?
จะช่วยมันยังไงดี จะเอา
เอาเปล่า
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเปล่าล่ะ
จะเอาเวลากูพร้อมมากเลยตอนเนี้ย
เอาเปล่าเนี่ย
ไม่เอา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  เฮ้ย ไม่ทันแล้วเสียงดังแล้วเสียงดังแล้วไม่ทันแล้ว เสียงมันขึ้นไปในนี่แล้ว ไม่ทัน ชวนมันแจ้งตีมังกรเนี่ย
Your team has destroyed a turret.
Keep friends close and enemies guessing. I like it.
Silver ฝั่งเราก็ออกของแปลกมากนะ ออกของไม่ดีเลยอะ
Intriguing. I've made my choice.
เข้าไปจบเถอะ
ฮัลโหลคะ ฮัลโหลคะ ได้ยินอยู่ไหนอ่ะ ทิมบี้ อ๋อโอเคโอเคพี่จบนี่แล้วเดี๋ยวไป รอแถวราชวิถี อืมอืมอืม อ่ะเจอกัน
No going.
จะดีเหรอจะดีเหรอ
เอ่อรีบจบ
นี่ไง
เดี๋ยวเลย
ไหนวะไปไหนวะ
ไปรับ
เฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นคนไม่ดีอย่างนี้เนี่ย
ไปหาหญิงดินะ
ไปรับไปรับไปรับ
รับหญิงด้วย
เออ
เป็นไง
นะ หวนเลยหวนเลยเต้ยหวนเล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 ย
กูจะโวยวายทำไม จะโวยวายทำไมวะ
โอ้โหยังไม่ทันหมุนเลย
เอ็มเอ
มันรอให้กูเห็นเนี่ย
25-3อ่ะตอนเนี้ยสกอร์
เอ้ย
เออคู่ไม่มีใครใส่โล่ให้กูเลย
มันใส่ให้ผมไง เอาเชียร์ไม่ตาย
Ally has been slain.
I've made my
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
เป็นเลย
Ally has been slain.
อ่ะ
Enemy double kill.
ตายให้ ตายให้ก็ได้ ยังไม่เท่าเทียม
กูเจ็บมาเยอะเจออย่างเงี้ย
ไม่เยอะ
A summoner has disconnected.
อ้าว ไปรีบไปดันนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่แม่งเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะตัวเนี้ย
Only fools hesitate.
เออมึงก็ หิวเกิน
มาออกกลางเลย
Never play.
เฮ้ยดันล่างก่อนดันเล่นก่อนดันเล่นก่อน วนอะวนอะวนเข้าวน
To the point.
นั่นไง
An ally has been slain.
กลับ
เฮ้ย เฮ้ย
Why? Because I can.
ไม่ใช่เรื่องแล้วนะ
อืม
แล้วดูแม่งเดิน
โดนเฮียอะไรเนี่ย
Fools hesitate.
แม่งอยู่ห้า แม็กไม่เล่นไม่ดีตั้งแต่เริ่มแล้ว
Trouble.
แต่ถ้าเต้ยล็อกการเลนอยู่หมดเลยนะ
ฮึ
ถ้าล็อกการเลนอยู่หมดเลยนะ เขาบอก
เอาละ หน้าป้อมเลยรอแจ็คเด้อ
A summoner has
มาแล้วเว้ย
มานะ
อืมผีไม่มีหลบกระสุนด้วย
ถ้าขังการเลนไว้ได้ที่เหลือ หมด เม็ดเดียวนั้น
เออมึงมาเถอะ
Keep friends close.
โอ้โหไอ้
Yes.
ล็อกการเลนแล้วล็อกการเลนเลยล็อกการเลนเลย
Slain an enemy.
In.
มึงอึดไปเปล่า แต่นี่มันอึดจังวะ ที่บ้าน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  ที่บ้านเฮ้ย โอ้โหเต้ตีบ้านใหญ่เลย มันมีเบนอยู่เต้ไม่ได้หรอก
ช่วยกูตีหน่อย
ไม่ตีบ้านวะ เป็นไรค่าเฉยเลยโอ้ย ตีบ้านแพ้เอานะเนี่ย
No going.
อืม ว่า ไม่เนี่ย เดียว มา